คุณผู้ชมครับทั้งหมดแล้วเกือบ4 ปีเต็มในคดีของการล่าเสือดำที่สังคมไทยนั้นเฝ้าจับตาดูพรุ่งนี้ศาลฎีกานัดอ่านคำพิพากษาเจ้าสัวเปรมชัยและพวกจบแบบไหนเอาให้ชัดกันครับ อย่างตรงไปตรงมาว่านี่เป็นอีกคดีหนึ่งที่สังคมไทยตั้งคำถามค่อนข้างเยอะแล้วก็เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2561 ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรด้วยหลังปรากฏเป็นเรื่องเป็นราวนะครับว่าเจ้าสัวเปรมชัยกนสูตรนะครับแล้วก็รวมไปถึงพรรคพวกอีก 3-4 คนด้วยกันเนี่ยทั้งลูกจ้างส่วนตัวแล้วก็พนักงานรวมไปถึงคนสนิทเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของทุ่งใหญ่นเรศวรด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง 3 กุมภาพันธ์ปี 61 แล้วแหละครับมันเกิดคำถามตามมามากมายวลีต่างๆบอกว่าคุกมีไว้ขังคนจนเท่านั้นหรือไม่หรือว่าคนที่เข้าไปถึงกระบวนการยุติธรรมก็คือคนจนใช่หรือเปล่าแบบนี้ด้วย พรุ่งนี้จะถึงคิวสำคัญเพราะว่าศาลฎีกาจะนัดอ่านคำพิพากษาจริงๆมันมีหลายคดีมากๆนะครับมีทั้งคดีการครอบครองปืนเรื่องของการติดสินบนเรื่องครอบครองงาช้างแต่พรุ่งนี้คือคดีหลักคือคดีร่วมกันล่าสัตว์ป่าหมายถึงเสือดำที่เกิดขึ้นในเมื่อช่วงต้นปี 61 เป็นคดีหลักคดีต้นแรกเลยแหละครับ ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับว่าคุณเปรมชัยและพวกเนี่ยณวันนั้นเนี่ยซึ่งตกเป็นจำเลยในคดีนี้เขาโดนไปกี่ข้อหาด้วยกันย้ำเตือนให้เห็นแบบนี้ ข้อหาที่โดนทั้งหมดไปเนี่ยเป็นข้อหาหลักๆและก็ข้อหาหนักๆแบบนี้นะครับ 4-5 ข้อหาเนี่ย มีทั้งร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี่หนักสุดเลยครับ และก็ร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองร่วมกันมีไว้ซึ่งครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าและก็ซ่อนเร้นซากสัตว์ป่าร่วมกันเก็บของป่าในเขตป่าสงวนด้วยประมาณสัก 5-6 ข้อหาหลักๆแบบนี้แหละครับ ปรากฏว่าพอถึงช่วงเดือนมีนาคมปี 2562 เนี่ย หลังจากผ่านพ้นในชั้นสอบสวนชั้นอัยการไปสั่งฟ้อง ตอนนั้นศาลชั้นต้น 19 มีนาคม 62 นะครับ สั่งจำคุกคุณเปรมชัยในข้อหาร่วมกันพกพาอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายคุก 6 เดือน คุก 6 เดือนนะครับผมข้ามไปด้านล่างก่อน ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าไว้ในครอบครองอันนี้โดนคุก 2 เดือน เป็น 8 เดือนละ คุณผู้ชมขีดเส้นใต้ตรงกลางให้ดีๆนะครับ ไอ้ข้อหาที่คุณเปรมชัยและพวกโดนตอนนั้นคือร่วมกันล่าสัตว์ป่า จุดเนี้ย สนับสนุนให้ผู้อื่นล่าสัตว์ป่าเนี่ยจำคุก 8 เดือนสังคมตั้งคำถามมากๆเพราะว่าโทษมันเบาลงมาเยอะ ผมเล่าง่ายๆแบบนี้ของเดิมคือร่วม แต่ตอนที่ศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ยคือสนับสนุนพูดง่ายๆฉันเป็นตัวการสนับสนุนเท่านั้น มันมีแง่มุมหลากหลายเหลือเกินที่คนตั้งคำถามในคำพิพากษาทำไมอัยการไม่ซักค้านในวันที่มีการยิงเสือป่าที่มีการยิงเสือดำด้วยไม่ว่ากันแล้วตรงนั้นผ่านพ้นไปไกลแล้ว แต่หลังจากนั้นปรากฏว่าช่วงปลายปี 62 นะครับ ศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ย อ่านคำพิพากษาเพราะว่าทางอัยการนั้นอุทธรณ์เพิ่มโทษคุณเปรมชัยอุทธรณ์เพื่อจะลดโทษสู้คดีตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายณวันนั้นช่วง 12 ธันวาคม 62 เนี่ย ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาเพิ่มโทษจำคุกจาก 16 เดือนเป็น 2 ปี 4 เดือนนะครับ และก็ไม่รอลงอาญาด้วย แล้วดูเหตุผลที่ท่านให้นะ อันนี้อยู่ในคำพิพากษาผมกระทบไม้คุณผู้ชมดูน่าสนใจมากแตกต่างไปจากศาลชั้นต้นนะครับย้ำว่าศาลชั้นต้นคือเป็นตัวการสนับสนุน แต่รอบนี้คือตัวการร่วมกันล่าสัตว์ป่าโดยเหตุผลแบบนี้ ทำให้ป่าสงวนเสื่อมเสีย 1 ปี มีซากเสือดำโดยไม่ได้รับอนุญาต 6 เดือน มีซากไก่ฟ้าหลังเทา 2 เดือนนะครับคุก 2 เดือนร่วมกันล่าเสือดำเห็นไหมครับร่วมกันล่าเสือดำอีก 1 ปี และก็ร่วมกันพกพาอาวุธปืนอีก 6 เดือนด้วยกันดูด้านล่างสีแดงครับ ศาลนั้นเขียนว่า น่าสนใจคุณเปรมชัยและพวก ตั้งใจจงใจตั้งแคมป์นะครับใกล้กับแหล่งน้ำภาษาชาวบ้านคือพอกั้งใกล้แหล่งน้ำเนี่ยสัตว์ต่างๆเขามากินน้ำครับ ไม่ต้องไปตั้งไกลๆ เป็นศูนย์รวมของสัตว์ป่าเดินมากินน้ำแน่ๆเดินมาใช้ชีวิตตรงนั้นแน่ๆเหมือนกับจงใจที่จะเข้าไปแล้วล่าสัตว์ป่า มีการตระเตรียมอาวุธไว้สำหรับการล่าและก็มีซากสัตว์ป่าต่างๆทั้งเสือดำทั้งเก้งทั้งไก่ฟ้าหลังเทาไว้เนี่ยครอบครองทำอาหารทั้งหมดเลยมีคราบอุจจาระมีคราบเลือดเต็มไปหมดอย่างที่เคยบอกไปแล้วทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวการสนับสนุนเท่านั้นแต่มันคือการร่วมกันล่าสัตว์ป่าโทษจึงหนักขึ้น จาก 16 เดือนเป็น 2 ปี 4 เดือน 3 ปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยคนตั้งคำถามว่าคุณเปรมชัยพูดอะไรบ้างไหมนะครับ ถามว่าผมทำข่าวชิ้นนี้มา 3-4 ปีก็พยายามจะติดต่อเช่นเดียวกันทั้งฝั่งทนายความทั้งฝั่งคุณเปรมชัยหลายคนทั้งหัวหน้าวิเชียรคนที่ไปเจอ มันมีบางจังหวะเท่านั้นที่เราได้ยินคำเอ่ยจากปากของคุณเปรมชัยครั้งเดียวเท่านั้นครับหลังจากคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเมื่อมีนาคม 62 ในบางจังหวะนั้นเขาเอ่ยคำไว้ว่าอะไรครับ
ที่อยากจะพูดกับสังคมในวันนี้ไหมครับคุณเปรมชัยครับ
มีอย่างเดียว
ครับผม
ผมขอโทษครับ
ครับ
ครั้งเดียวจริงๆครับนั่นคือคำขอโทษแต่ไม่ได้มีผลต่อกระบวนการในการสืบพยานในศาลนะครับ วันนี้ผมลงพื้นที่ไปหาอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมา จริงๆบอกคุณผู้ชมตรงไปตรงมาว่า เบื้องหลังที่คุยอาจารย์ปรเมศวร์วันนี้ ถ้า10 เรื่องนะมี7 เรื่องที่คุยหน้าไมค์ไม่ได้เลยครับคุยไม่ได้เลยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เห็นก่อนก็คือว่าอาจารย์ปรเมศวร์แนะแนวทางของทางออกในคดีพวกนี้ความเป็นไปได้ทั้ง 3-4 ทางแบบนี้ แยกเป็น2เส้นทางแบบนี้ กรณีถ้าคุณเปรมชัยและพวกไม่มาศาลนะครับผมสมมติก่อนนะถ้าไม่มานะ ทนายท่านต้องแจ้งเหตุผลครับ ว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่ไปฟังคำพิพากษาของศาลไปเหตุเป็นเพราะอะไร ถ้าเหตุผลแล้วฟังได้เช่นอาการป่วยอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆแบบนี้ ศาลท่านสามารถจะเลื่อนอ่านคำพิพากษาได้แล้วรอก่อน แต่สมมติเหตุผลนั้นไม่สมควรเนี่ยนะครับไม่สมควรแก่เหตุผลยึดเงินประกัน อนุมัติหมายจับเพื่อมาฟังคำพิพากษาท่านหนีไปเลยนัดหน้าอ่านคำพิพากษาลับหลังได้ไม่ใช่ย้อนหลังนะอ่านคำพิพากษาลับหลังนะครับคือฝ่ายจำเลยไม่ต้องมาขึ้นศาลและรอบนี้แล้วก็อนุมัติหมายจับไปตามจับกุมตัวมาอันนี้คือถ้าไม่มา แต่ถ้ามาสังคมสนใจจุดนี้เยอะครับ สมมติว่าถ้าคุณเปรมชัยมาเนี่ยมันจะมี 3-4 แนวทาง อ่านคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ อ่านคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น หรือว่าอ่านคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์หรือศาลชั้นต้นแล้วแต่ว่า โทษที่มี2 ปีเศษเนี่ย มันเข้าข่ายการรอลงอาญาได้นะครับ ได้นะครับ แต่สิ่งที่สังคมตั้งคำถามคือมันมีโอกาสไหมกับการกลับคำพิพากษากลายเป็นยกฟ้องมันมีไหมอยากให้ฟังบางช่วงจากอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมน่าสนใจมากๆฟังบางช่วงดูครับ มองว่า เป็นไปได้ยากที่จะกลับคำเป็นยกฟ้องหรือยกประโยชน์ให้จำเลย
ครับคงไม่ใช่เพราะรูปเรื่องรูปข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานมันชี้ไว้แล้ว คือศาลชั้นต้นก็ลงเบามากแล้วนะว่าสนับสนุน
ครับครับ
ทีนี้ ถ้าจะมีอีกทางหนึ่งก็คือ จะรอการลงโทษไหม
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้เพราะแต่ละข้อหาเนี่ยโทษมันแต่ละข้อหาก็สามารถรอการลงโทษได้ทุกข้อหา โดยหลักการเนี่ยถ้าจะรอการลงโทษศาลก็รอได้ทุกกระทง เงื่อนไขการรอการลงโทษเนี่ยศาลก็คงต้องดู สัมมาอาชีวะ
ครับ
นะความประพฤตินิสัยใจคอนะครับ
ประวัติเก่า
ประวัติเก่าท่านก็จะดูอย่างนั้นศาลก็จะดูอันนี้เราไม่ก้าวล่วงนะครับไม่ก้าวล่วง
โอ้โห ไม่ก้าวล่วงไม่ก้าวล่วงแต่เป็นไปได้เหมือนกัน
แต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าใจผมเนี่ย
ครับ
ผมว่ายกคงไม่ยกหรอกนะครับ จะลงโทษเท่าศาลต้นหรือศาลอุทธรณ์ก็สุดแท้แต่ โอกาสที่จะรอการลงโทษก็มีต้องเข้าใจก็มีนะครับ
พรุ่งนี้ 9 โมงตรงที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันแล้วเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่มาหรือไม่มาแล้วจำโทษจำคุกเท่าไหร่อย่างไร
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ